กลับเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการในช่วงของมามแชร์ค่ะ วันนี้เป็นเรื่องอะไรคะน้องโน้ต
โอ้เป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะ ที่มีมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราก่อนคลิปน้องโน้ตก่อนคลิปเรามีเรื่องราวของการเลือกหนังสือ
ค่ะ อ๋อ โอ้กำลังจะพอเมื่อกี้เห็นคลิปแบบน่ารักมากอยากให้ดูแต่ว่า
อ่า
เรื่องของหนังสือกับเด็กๆสำคัญมาก
ใช่ สำคัญมาก
ถ้าเด็กมีความใฝ่รู้นะคะ ก็เหมือนเป็นการเปิดโลกสู่การเรียนรู้ทุกๆด้านเลยเขาอยากรู้เรื่องไหนก็ศึกษาได้
อ่า ใช่วันนี้เราก็เลยมี เคล็ดลับแล้วก็แนวทางในการเลือกหนังสือให้กับเด็กๆมาฝากกันไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
Mom share.
ขึ้นชื่อว่าเด็กแล้วคำคำเดียวนี้แต่ใช่ว่าทุกคนจะเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาการ ลักษณะนิสัย และความสนใจใคร่รู้ย่อมแตกต่างกันเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมของครอบครัว และวิธีการเลี้ยงดู เช่นเดียวกันกับหนังสือที่ต้องเลือกให้ตรงกับวัยของเด็กด้วย ทั้งนี้เพื่อให้สอดรับกับการพัฒนาการที่จะเกิดขึ้นตามมา ต่อยอดให้เด็กๆรู้จักโลกของหนังสือ จนกลายเป็นเด็กรักการอ่านในที่สุด วันนี้มัมแชร์มีแนวทางในการเลือกหนังสือให้เด็กมาฝากกันครับ
จริงๆเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่เด็กยังอ่านหนังสือไม่ออกเลยนะคะตั้งแต่แม่ตั้งครรภ์เนี่ยช่วงนี้เนี่ยตัวแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านเนี่ยเราพยายามรณรงค์ละ แม่อาจจะมีหนังสือในดวงใจสักเล่มหนึ่งที่เป็นช่วงจังหวะทำนองที่มันน่าสนใจนะคะพอคลอดลูกออกมาแล้วนะคะช่วง 6-7 เดือนเนี่ยเป็นช่วงที่สายตาของเด็กเนี่ยเริ่มสัมผัสเริ่มเห็นได้ชัด เราก็เลือกหนังสือเล่มนั้นนะคะมาอ่านให้ลูกฟัง พ่อแม่ต้องมีความรู้ว่าหนังสือ 0-2 ปีของลูกเนี่ยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับช่วงวัย 3-5 ปี หรือตั้งแต่ 6 ขวบขึ้นไปที่มันเป็น Picture Book นะคะหนังสือภาพสำหรับเด็กเนี่ยมันออกแบบไว้อย่างงดงามแล้ว ถ้าพ่อแม่มีความเข้าใจแล้วก็เลือกสรรได้อย่างถูกต้องแต่ละขั้นตอนแต่ละช่วงวัยเราหาหนังสือแบบนี้นะคะมาอ่านให้ลูกฟัง ให้ลูกได้สัมผัสได้ฟังเสียงที่นุ่มนวลอบอุ่นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่าการพัฒนาทักษะทางด้านภาษาเนี่ยนะคะก็คืออ้อมกอดแล้วก็น้ำเสียงที่อบอุ่นของแม่ช่วงนี้ค่ะเราเรียกว่าสายใยแห่งความสัมพันธ์มันมองไม่เห็นหรอกค่ะแต่มันจะผูกรัดตัวลูกของคุณเอาไว้ลูกโตขึ้นมานะก้าวไปไกลแค่ไหนไอ้สายใยแบบนี้มันก็ยังผูกขาผูกใจลูกของคุณอยู่แทนที่จะไปล่ามโซ่ตรงนี้จะทำให้ลูกยับยั้งชั่งใจ แล้วก็เข้าอกเข้าใจมนุษย์เขาจะไม่กล้าทำเรื่อง อะไรที่ให้แม่เสียใจเลย นะคะซึ่งตรงนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมากในการสร้างรากฐานความสำคัญของพ่อแม่นี่ถ้าพ่อแม่คนใหม่คนไหนเนี่ยนะคะยังรู้สึกว่าเลือกหนังสือไม่เป็นอะไรเงี้ยนะคะแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่านเนี่ยเราคัดสรรหนังสือจำนวนหนึ่งไว้แล้วเป็นตัวอย่างให้เห็นว่าหนังสือช่วง 0-2 เนี่ยมีแบบนี้นะ 3-5 ปีเป็นแบบนี้นะคะหนังสือ Picture Book เป็นแบบนี้แม้กระทั่งการ์ตูนนะคะเป็นช่วงวัยที่ คุณครูหลายคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าการ์ตูนเนี่ยมันไม่ได้ให้อะไรกับเด็กแต่จริงๆแล้วอยากให้เห็นว่ามันสามารถพัฒนาเรื่องของจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ความคิดเชิงวิเคราะห์มันมีงานวิจัยของ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะที่พบว่าเด็กคนไหนที่อ่านการ์ตูนมักจะมีความคิดเชิงเหตุผลเนี่ยสูงกว่าเด็กที่ไม่ได้อ่านหนังสือการ์ตูนหรือของต่างประเทศเนี่ยนะคะเขาพบว่าเด็กที่อ่านการ์ตูนเนี่ยจะเก่งเรื่องคณิตศาสตร์มากเลยเหล่านี้เป็นต้นนะคะพวกรายชื่อหนังสือการ์ตูนที่มันเป็นการ์ตูนดีระดับโลกที่เด็กไทยควรจะได้อ่านเนี่ยรวมไปถึงหนังสือการ์ตูนดีๆในเมืองไทยเรารวบรวมเอาไว้แล้วในเว็บไซต์ของแผนงานค่ะ
Mom share.
โอ้ดีจังเลยเดี๋ยวจะแบบอ่านหนังสือลูกฟังบ่อยๆเลยนะคะยิ่งสื่อสัมพันธ์รักนะคะอุ้มลูกนั่งตักแล้วก็สื่อรักผ่านหนังสือกันเล่านิทานกันด้วย
อา ใช่ แล้วอย่างงี้พอเริ่มโตขึ้นมาแล้วน้องโน้ตมีวิธีการเลือกหนังสือให้กับลูกยังไงบ้างคะ
อืม ของโน้ตคือถ้าเป็นช่วงที่เขายังไปเลือกเองไม่ได้เราเลือกให้ก่อนก็จะเลือกแบบภาพสีสวยสดใสแล้วก็เป็นคำคล้องจองเพราะสังเกตว่าลูกจะฟังมากแล้วก็คุยกับเราบางทีเป็นคำคล้องจองแต่ว่าเขาเอาคำศัพท์ที่เขามีอยู่ในหัวใส่แต่ถ้าตอนนี้ก็คงให้เขาไปเลือกด้วยตัวเองแล้วเอามาให้ก็จะเวลาไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์ก็จะให้รางวัลเป็นหนังสือหนึ่งเล่มเลือกมาเขาจะเลือกมาเป็น10เล่มเลยค่ะแล้วเราก็มาเลือกกันอีกทีจากตรงนั้นแต่ว่าหลักๆก็คือเลือกจากที่ลูกอยากอ่านชอบก่อน
อา อา อืม อ๋อ ค่ะ อืม อา อาๆ นะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องให้เขาชอบก่อนแล้วเราถึงจะซื้อให้เด็กบางคนนะเห็นเพื่อนอ่านเห็นคนนู้นอ่านก็เลยอยากเอามาแต่จริงๆเราไม่อ่านเพราะฉะนั้นต้องเลือกที่เขาอ่านจริงๆนะคะก็ถือว่าจะได้เปิดโลกทัศน์ให้กับตัวเขาเองด้วยนะคะเป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกัน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมชมคลิปวิดีโอแต่หลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วนะคะเราจะร่วมพูดคุยกันเปิดสายให้คุณผู้ชมโทรศัพท์เข้ามาค่ะหมายเลข022488251นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ไปชมคลิปกันก่อนเชิญค่ะ
Mom share.
เอ๋ย
กไก่
ขอไข่
แล้ว
ขอขวด
ของเรา
คอควาย
เก้านา
คอคน คอระฆัง
ป๋า
งองู
ไก่ก้า
จอจาน
ใจ
ฉอฉิ่ง
เอีย
ชอช้าง
อู
ซอโซ่
จามี
ทอกระเทอ
กูกัน
ยอหญิง
กา
ดอชฎา ตอประตัก สอสันฐาน
Mom share.
คลิปก็เข้ากันเลยกอเอ๋ยกอไก่อ่านหนังสือด้วยนะคะน่ารักแบบนี้รับเสื้อจากทางรายการไปเลยค่ะแม่โน้ต
น่ารัก ค่ะ อืม นี่เลยค่ะมอบให้นะคะเสื้อยืด MOM CLUB เอาไปใส่เท่ๆน่ารักน่ารักที่บ้านกันเลยนะคะ
ใช่แล้วถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะคะมีคลิปวิดีโอของลูกแล้วอยากจะนำมาแชร์อยากจะแบ่งปัน
ค่ะ
ส่งมาได้เลยนะคะทั้งทาง Facebook Instagram ที่ momclub.mcot นั่นเองค่ะ
ค่ะ
คลิปวิดีโอของใครได้รับการออกอากาศก็รับเสื้อจากทางรายการไปเลยนะคะ ตอนนี้เรามีสายจากคุณผู้ชมทางบ้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่อะไรคะ
แนนค่ะ
แม่แน
โทรจากจังหวัดอะไรคะคุณแม
นค่ะ
สุพรรณค่ะ
่
อืม
สุพรรณคุณแม่ชอบรายการเราช่วงไหนมากที่สุดคะเพราะอะไร
อ๋อก็ทุกช่วงอะค่ะมีสาระดีอะค่ะ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยดีใจนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มีลูกหรือยังคะคุณแม่
อ๋อมีแล้วค่ะ
ค่ะอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
อ๋อ1 ขวบค่ะ
อืมมีปัญหาเรื่องของการเลี้ยงลูกอะไรยังไงไหมคะเผื่อจะฝากคำถามถึงคุณหมอค่ะ
อ๋อช่วงนี้ก็ไม่มีค่ะก็เลี้ยงได้แบบดีอะค่ะ
อืม
ค่ะ
ดีจังเลย
ดีมากเลยคุณแม่ให้นมแม่นานไหมคะ
ค่ะ
นานแล้วอะค่ะ
ค่ะให้กี่เดือนคะคุณแม่
อืม
ก็ให้ ประมาณ5-6 เดือนอะ
โอ
อื้
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะคะ
ม ค่ะ
ลูกก็น่าจะแบบว่าโตสมวัยนะเติบโตตามวัย
ตอนนี้ก็เริ่มทำอาหารเต็มที่นะคะจะสามมื้อแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ที่โทรมามีอะไรอยากจะแชร์ให้กับครอบครัวอื่นหรือว่าคุณแม่ท่านอื่นด้วยไหมคะ
อ๋อไม่มีค่ะ
ค่ะ <laughs> ถ้ายังไงก็ฝากติดตามชมรายการ MOM CLUB ของเราด้วยนะคะคุณ
ไม่มี ค่ะน่ารักจัง ค่ะ
ค่ะ
แม่
ค่ะ
ค่ะวันนี้คุณแม่รับเสื้อจากทางรายการเราไปเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะถ้ายังไงก็ติดตามชมรายการเราไปทุกวันเลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เรามีทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะสดแบบนี้
ค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงแล้วในช่วงท้ายเราก็มีรีรันในช่วง1 ทุ่มถึง
ค่ะ อืม
2 ทุ่มด้วยนะคะใครที่พลาดช่วงสดก็สามารถชมรีรันได้พรุ่งนี้ค่ะพบกับคุณอีด้านะคะคุณแม่ที่มีความสุขกับการเลี้ยงลูกและที่สำ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คือสุขขนาดว่าบอกว่าอยากจะมีลูกเยอะๆ
ลูกเยอะๆหลายๆคน
บางคนบอกมีคนเดียวปวดหัวเลี้ยงไม่ไหวพอแล้วเอ๊ะแต่ทำไมท่านนี้
แต่คุณแม่ท่านนี้อยากมีลูกเยอะๆ บอกว่าการเลี้ยงลูกมีความสุขมากๆมาชมเคล็ดลับของเธอกันดีกว่าค่ะว่าเลี้ยงลูกอย่างไรให้มีความสุขนะคะพรุ่งนี้พลาดไม่ได้แน่นอนค่ะจันทร์ถึงศุกร์นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
10 โมงถึง 11 โมงทางช่อง MCOT Family 14 นะคะ
ค่ะ
วันนี้ทีมงานทุกๆคนต้องขอบพระคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการค่ะวันนี้ขอบพระคุณแม่โน้ตอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้แม่โน้ตแม่ออนแล้วก็อาจารย์ทวีปเชื้อทองต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ